ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะคะ จิมก็จะมาอ่านหนังสือนิทานนะคะ เรื่องนี้ให้ฟังนิชื่อนิทานคือ The Reluctant Dragon นะคะ The Reluctant Dragon Reluctant ก็คือ แปลว่าต่อต้านนะคะ หรือว่าไม่เต็มใจ Dragon นะคะ ที่ไม่เต็มใจ มังกรที่ไม่เต็มใจนะคะ เขียนโดย Kenneth Grahame, adapted by Katie Danes, narrated by Leslie Sims, illustrated by Fred Blunt. Reading consultant Alison Kelly, University of Roehampton นะคะ ก็มาอ่านกันเลยว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะคะ One evening long ago, a shepherd ran home terrified นะคะ เย็นวันหนึ่งนะคะ นานมาแล้ว a shepherd ก็คือคนที่ดูแกะนะคะ หรือว่าเลี้ยงแกะ ran home วิ่งกลับบ้านนะคะ terrified ด้วยความกลัวนะคะ ก็ดูจากภาพนะคะ ที่ shepherd ก็คือนี่ เลี้ยงแกะนะคะ วิ่งกลับบ้านด้วยความตกใจกลัวนะคะ เรื่องราวต่อไปเป็นยังไงเอ่ย แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค นี่นะคะ สวยงามภาพ โอเค I saw something terrible. ฉันเห็นอะไรที่มันน่ากลัวมาก He cried to his wife and son. It has big as four horse horses นะคะ เขาก็บอกว่าฉันเห็นบางสิ่งที่มันน่ากลัวมาก เขาร้องนะคะ บอกกับใคร บอกกับภรรยาของเขาแล้วก็ลูกชายของเขา เขาก็บอกว่า shepherd คนนี้นะคะ ก็บอกว่ามันเป็นยังไงเอ่ย มัน มันตัวใหญ่มากนะคะ ตัวใหญ่เท่ากับม้า สี่ตัวกันเลยทีเดียวนะคะ ต่อมา It has long sharp claws นะคะ ดูจากรูปก็คือมีกรงเล็บนะคะ ที่แหลมคม A long pointy tail ดูจากรูปภาพก็คือมีหางที่ชี้โด่งอย่างนี้นะคะ ต่อมา as shiny blue scales all over its body แล้วก็มีเกล็ดนะคะ สีน้ำเงิน รอบตัวไปเลยนะคะ ทั้งตัวเลย ต่อค่ะ His sons looked up from his book. ลูกชายนะคะ จากที่นั่งอ่านหนังสืออยู่เมื่อกี้นะคะ ก็ ก็เงยหน้าขึ้นนะคะ looked up looked up ก็คือเงยหน้าขึ้น from his book จากอ่านหนังสืออยู่เมื่อกี้ That sounds like a dragon, he said. อ่าที่พ่อเล่าให้ฟังเนี่ย ฟังฟังดูแล้วมันก็เหมือนกับมังกรเลยนะพ่อ โอเคนะคะ ลูกชายก็พูดอย่างนั้นไป ต่อมา A dragon? Yelped his uh, yelped the wife. มังกรเหรอ คนที่เป็นภรรยาก็พูดขึ้นนะคะ A dragon? Said the shepherd. อ่า ต่อมานะคะ คุณพ่อที่เป็นคนเลี้ยงแกะนะคะ ก็บอกว่า uh, a dragon? มังกรเหรอ นะคะ ตะโกนพูดไปว่า That doesn't นะคะ หรือว่าจะพูดว่า that does not นะคะ ถ้าจริงๆก็คือ does not แต่ว่าถ้าเวลาพูดจริงๆ ก็จะพูดว่า that doesn't นะคะ that doesn't หรือว่า that does not sound good โอ้ย ถ้าอย่างนั้นนะคะ ก็ฟังดูไม่ดีแล้วล่ะ ไม่ใช่เรื่องดีแล้วล่ะนะคะ คุณพ่อก็พูดขึ้น ต่อค่ะ The boy wasn't scared อ่านว่า scared นะคะ เด็กผู้ชายก็ไม่ได้กลัวนะคะ The next day he set off up the hill to find the dragon นะคะ วันต่อมานะคะ ก็คือเด็กผู้ชายไม่กลัวเนาะ and the next day และวันถัดมาหรือว่าวันต่อมานะคะ he set off up the hill เขาก็แบบว่าตั้งใจแล้วว่าเขาจะต้องขึ้นไปยังเนินเขาให้ได้เลย to find the dragon เพื่อค้นหาหรือว่าเพื่อตามหามังกรนั่นเองนะคะ เขาก็พูดว่า bye don't worry ลาก่อน อย่ากังวลไปเลยนะจ๊ะ หรือว่าอย่ากังวลไปเลยนะคะ พ่อกับแม่นะคะ ต่อค่ะ He might be friendly thought the boy. อ่าเด็กผู้ชายนะคะ ก็บอกว่าเขาเขาเนี่ยเขาตรงนี้นะคะ เขาพูดถึง refer นะคะ ไปถึง dragon นะคะ เขาบอกว่า dragon เนี่ยอาจจะเป็น dragon ที่เป็นมิตรก็ได้คำว่า friendly นะคะ friendly แปลว่าเป็นมิตรนะคะ thought the boy อ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ thought the boy เด็กผู้ชายคิดนะคะ ไปต่อเลยค่ะ The dragon was friendly. อ่าจากนั้นนะคะ เด็กผู้ชายก็มา มาถึงแล้วก็มองเห็น dragon ตัวนี้นะคะ แล้วเป็นยังไงตามที่เขาคิดไว้เลย เขา dragon ตัวนี้นะคะ friendly ก็คือใจดีนะคะ เป็นมิตร อ่า friendly เป็นมิตร and he was thrilled to see the boy. ไม่ได้เป็นมิตรอย่างเดียวนะคะ thrilled thrilled ก็คือแบบตื่นเต้นอย่างมากเลยนะคะ แบบดีใจสุดๆเลยที่ได้เจอกับเด็กผู้ชาย It's beautiful here. โอ้ที่นี่อ่ะมันสวยงามมาก but it doesn't but it does get lonely but it does get lonely อ่ะที่นี่สวยงามแต่ก็แต่ก็เหงานะคะ โดดเดี่ยวนะคะ เหงา อืมเจ้า dragon ก็เล่าให้เด็กผู้ชายฟังนะคะ ต่อมาค่ะ The boy smiled. The boy smiled. He sat down and asked the dragon all kinds of questions นะคะ หรือว่าเราจะอ่านว่า all kinds of questions ก็ได้นะคะ The boy smiled. เด็กผู้ชายก็ยิ้มนะคะ He sat down แล้วก็นั่งลง แล้วก็ถาม dragon ว่า เอาไม่ใช่ถาม dragon ว่านะคะ ถาม dragon คำถามมากมายเลย ต่อมาค่ะ The dragon told stories of long long ago. Dragon ก็เล่าไปนะคะ เรื่องราวของเรื่องราวที่ผ่านผ่านมานะคะ ก็คือนานมาแล้วแหละ There were dangerous dragon everywhere. อืม เป็นยังไงเอ่ย มีอะไร มี dragon นะคะ มีมังกรที่อันตรายทุกที่เลย ต่อมาค่ะ And brave knights fought them to rescue princess. The boy came back every day to hear the stories นะคะ ก็ dragon ก็เล่าให้ฟังว่า มี มี dragon ที่เอ่อมีมังกรนะคะที่อันตรายทุกที่ แล้วจากนั้น the brave knight นะคะคำนี้ไม่อ่านตัว K นะ knights มันมี S ด้วยเนาะ brave knight ก็คืออัศวินที่กล้าหาญนะคะ fought มาจากคำว่า fight นะคะ fight แปลว่าต่อสู้ก็คือต่อสู้ทำการต่อสู้กับ dragon แล้วก็เป็นยังไง rescue princess rescue rescue แปลว่าช่วยเหลือนะคะ princess princess นะคะ princess princess แปลว่าเจ้าหญิงนะคะ ต่อสู้ แล้วก็ช่วยเหลือเจ้าหญิงนะคะ The boy came back every day to hear the stories. เด็กผู้ชายก็กลับมาตรงเนินเขาตลอดเลย มาหา dragon แล้วก็ฟังเรื่องราวทุกๆวันเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นยังไงต่อเอ่ย But then the villagers found out about the dragon. โอ้ เป็นยังไงต่อ They were terrified นะคะ ก็อย่างต่อมานะคะ หลังจากที่เด็กผู้ชายก็วิ่งไปหา dragon ตลอดทุกวันนะคะ ไปฟังเรื่องเล่า จากนั้นชาวบ้านนะคะ จากรูปหนึ่งนี้ ก็มองก็รู้เรื่องเกี่ยวกับมังกรนะคะ แล้วพวกเขาก็กลัวนี่ออกมาประท้วงนะคะ เขาบอกว่า slay dragon นะคะ ก็คือ slay ในที่นี้แปลว่าสังหารนะคะ หรือว่าให้ฆ่า dragon นั่นเอง หรือคำว่า banish banish ก็คือเนรเทศนะคะ banish the dragon ฆ่านะคะ ให้ทำการสังหาร dragon แล้วก็ให้ให้ narrated dragon เท่านั้นนะคะ หรือสังหารก็ได้นะคะ โอ้วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันต่อมาซิมก็จะมาอ่านต่อนะ ดูซิว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป แต่จะบอกว่าเรื่องนี้สนุกมาก จบดีมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะซิมก็ไปแล้ว แล้วก็ค่อยมาเจอกันในวิดีโอที่ สอง ของเรื่อง The Reluctant Dragon นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย